เมื่อศีลเกิดขึ้นความสงบระงับก็เกิดขึ้นสมาธิก็เกิด แต่ทุกวันนี้เราปฏิบัติเราเอาสมาธิเลย ข้างในยังขุ่นอยู่ มันก็เลยต้องใช้ กำลัง ไปสงบระงับมัน ทั้งที่ยังไม่ได้ทำให้ตัวจิตมันเข้าใจอะไรเลย เมื่อทานศีลสมาธิมีที่ใจแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆเริ่มจากทานให้มันมั่นคงขึ้น เมื่อทานมั่นคงขึ้นทานที่เราทำนี่แหละ เสียสละไปเรื่อยๆเพราะจิตตรงนี้ถ้าไม่ฝึกให้ทำทาน มันจะเอาประโยชน์สารพัด กับคนรอบข้าง แล้วไปหัดให้มันเสียสละจนกระทั่งมัน ได้สัมผัสแล้วว่าเสียสละแล้วมันมี ความรู้สึกที่ดี สัมผัสอยู่ในใจ ซึ่งเป็นความรู้สึกจากภาคปฏิบัติ อธิบายไม่ได้ด้วย เมื่อทานเกิดขึ้น เราเห็นแล้วว่าอ๋อทำให้ใจเรา รู้สึกเบิกบานสบาย เราก็ ทำทานให้มัน กระชับเข้าไปอีก เพราะทานถ้ายังไม่เอาปัญญาเข้าไป มันก็ยังไปเอาโลกธรรมอีก แอบไปเอาโลกธรรม นะเราก็ ไม่ให้มันเขา ทำความเข้าใจด้วยปัญญาว่า ไม่เอาโลกธรรม ก็แล้วแต่อุบายของแต่ละคนแหละ ก็คือโลกธรรม8นั่นแหละลาภยศสรรเสริญสุขเสื่อมยะลาภเสื่อม ยศนินทาทุกข์ให้มองว่าสิ่งเหล่านั้นมันอยู่ในโลกนี้แหละ อย่าไปฟ้ามัน พยายามทำใจให้มีแต่เมตตาอย่างเดียว ไม่ไปอยากอะไรและไม่อยากอะไร มันก็ยังไม่กว้าโลกธรรม ทานระดับสองนี้เรียกว่าจาคะ แล้วต่อไปทานระดับสามเนี่ย คือไม่ฉุนเฉียวกับใคร ไม่ขุ่นเคืองกับใคร ทานระดับสามคือเมตตาอัปปมาณา เมื่อทานถึงระดับที่สามได้ ตอนนี้เราก็มาทำอริยสัจตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ในขั้นตอนการเดินก็เป็นแบบนี้ละ อริยสัจก็ เมื่อวานอธิบายไปแล้วนะ รอบตัวเราทั้งหมดมันคือกองรูปทั้งหมด กองรูปทั้งหมดล้วนแล้วแต่คือสมุทัยทั้งสิ้น ถ้าเราไปใกล้ชิดมันไม่รักษาระยะห่าง เราก็จะเจอทุกข์ ทุกข์ติดเข้ามาที่ใจเราแล้วเราใจเข้าไปใกล้ชิดเกินไป เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดทุกข์เราก็เอาอริยมรรคที่เราทำได้เมื่อกี้เนี่ยแม้ว่าเมตตาอัปปมาณายังอ่อนๆอย่างนี้ ก็ยังชโลมลงไปที่ใจ ดับทุกข์ได้ แม้ว่าจะ ไม่ได้ทุกประการแต่ก็ได้ซะเยอะส่วนนี้ 80-90% ดับได้แล้ว ถ้าเราทำอยู่แค่นี้แล้วเราอยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันที่เราอยู่ตรงนี้ระดับ ทุกตรงนี้ที่เกิดขึ้นเราดับได้หมดก็อยู่ตรงนี้ชิวๆไปก่อน นอกจากทุกข์มันมากกว่าที่เรามีอริยมรรคแล้วจะดับได้ เราก็ไปทำไว้ทำไมมันยังดับไม่ได้เพราะกรณีนี้ เราก็ไปทำ ไอ้ตัวทานให้มันสูงขึ้น ก็คือ มันคงยังติดอะไรอยู่ในทาน ก็คือตรงที่เป็นเมตตาอัปปมาณญาณ ส่วนใหญ่แล้วมันติดปฏิฆะหรือพยาบาทอยู่ กลุ่มใจน้อยๆเราก็เอามาเปรียบเทียบกับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ถูก พระเทวทัตแกล้ง สารพัดเรื่องสารพัดราว ใช่ไหมจนบอบช้ำแทบตายอ่ะ แต่พอเห็นพระเทวทัตสำนึกผิดถวายกรรไกรให้ท่าน ท่านก็ให้อภัยทานเลย ก็ให้อภัยทาน เนี่ย ปัญหาของเราที่บาดหมางกัน ผูกใจเจ็บกันอยู่อะ เมื่อเทียบกับพระพุทธองค์อะมันต่างกันยิบยิบย่อยเลยล่ะคือหมายความว่าเรื่องของเรามันขี้เล็บ เมื่อเทียบกับปัญหาที่พระพุทธเจ้าทรงถูกพระเทวทัตกลั่นแกล้ง ด้วยความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า ไอ้ตัวปฏิฆะหรือตัว พยาบาทเล็กๆเนี่ย มันจะหลุดหายกระเด็นไปเลยไม่เอาเหตุผลด้วย ลองทำดู แต่ขณะที่ทำเราต้องมี อริยมรรคขั้นต้นก่อน ถ้ามันดับได้เราหายพยาบาทก็รู้ เรารู้แล้วจากนี้ไปเราจะไม่โกรธ เห็นเลยเราไม่มีการโกรธใครเลย เพราะอริยมรรคเราขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่พอเราอยู่ตรงนี้แล้ว มันพอกับที่เราใช้ชีวิตประจำวันไหมพอก็อยู่อย่างนี้ไปก่อน แต่ถ้าเราไปอยู่ ท่ามกลาง ตัวผัสสะอีกระดับหนึ่ง ไอ้ตรงนี้มันก็จะไม่พอเราก็ขึ้นต่อไป อย่างเงี้ยแต่ถ้ายังไม่ได้ยกตัวเองขึ้นมา ก็ยังอยู่ในท่ามกลางของเหตุการณ์ระดับนั้นอยู่ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะยกจิตขึ้นมา มันกลับกลายเป็น สังขารซ้อนสังขารคือความคิด แต่ถ้าเราอยู่อย่างนั้นท่ามกลางอย่างนั้น ก็นี่ระดับได้หมดแล้วก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนเป็นเจ้าอยู่ตรงนั้นไปก่อน แล้วก็มองแล้วตรงนี้ เรา ความปรารถนาเราจะเอาอะไรกันแน่ เราเอาความไม่เวียนว่ายตายเกิด ถ้าอยู่ตรงนี้โอเคตรงนี้เราแก้ทุกข์ได้หมดเฉพาะตรงนี้ แต่เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก เราก็หาที่ ผัสสะที่ใหม่ ก็คือหาวงของการ อะไรพบปะสมาคม ที่ระดับสูงขึ้นไป คือสูงขึ้นไป คือไม่ใช่ระดับที่อยู่กันตรงนี้ มันก็ ขึ้นไปแล้วดูซิว่า เรา กับสิ่งแวดล้อมตรงนั้น วางกันได้ไหม แต่มันก็อย่างนี้แหละ แต่พอตรงนี้ปั๊บมันก็จะถ้ามันไม่ได้ก็ต้องมาทำเมตตาตัวนี้แหละให้มันสูงขึ้นไปอีก อันนี้อันนี้ก็ตัวอย่าง ก็ เดาไม่ได้ มันเลยต้องกลายเป็น ปัจจุบันปัจจุบันขณะนั้น ที่เราเจอปัญหาอะไร เข้าใจนะ
ตรงที่ติดค้างอยู่
ฮะ
ตรงที่ติดอยู่เลยครับ ติดอยู่นานมากแต่โดยไม่รู้ตัว
ทางเดินพระพุทธเจ้าก็วางไว้ให้หมดแล้ว ก็อย่างนี้แหละ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้เราก็ สมมติว่าตอนนี้เราอยู่บนนี้ตรงนี้ ก็ทุกคนเนี่ยไม่ปรารถนาจะไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิด เราก็จะมาดูที่การเวียนว่ายตายเกิด ของเหล่ามนุษย์และสัตว์เพราะอะไร เพราะยังมีตัณหา มีตัณหา นะ มีสังขาร คือแล้วก็มีใจ แต่ใจมันยังมองไม่เห็นหรอกเพราะ ปกติถ้ายังไม่เดินจิตเข้ามาหรือเดินจิตเข้ามาแล้วขั้นต้นตรงนี้มันรักษาใจไว้ ให้ใจเป็นผู้ เสวยอารมณ์ มันจะไม่เข้าใจว่าไม่มีใจแล้วจะไปรู้เรื่องอะไร มันก็เข้ามาซ้ำรอยจากเมื่อวาน เมื่อเรา มีอิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออก ซึ่งเป็นอริยมรรคตลอด ดับทุกข์ได้ทุกกรณีแล้ว เมื่อดับทุกข์ได้ทุกกรณีเลย ใจมันจะว่างเป็นนิโรธนิโรธอยู่ตลอด แต่นิโรธขนาดนี้ มีใจติดอยู่ พระพุทธเจ้าก็พาสอนให้ พา อนันถบิณฑิกะเศรษฐีขึ้นไปเที่ยวข้างบนเลย มีใจอยู่ก็พาไปเที่ยวข้างบน ก็ให้เห็นว่าแต่ละขั้นแต่ละขั้นมันก็จะว่างขึ้นไปอีก ว่างขึ้นไปอีกจนกระทั่งถึงนิโรธสมาบัติหรือสัญญาเวทยิตนิโรธ มันก็ว่างสุดแล้วมันก็ไม่มีอะไรมันก็ว่างอย่างนี้ แต่ยังมีใจอยู่อย่างนี้ ท่านก็พากลับลงมา แล้วมาสอนตรงระหว่างตรงที่เราอยู่ตรงนิโรธนิโรธนี่แหละ ว่างด้วยนิโรธตรง แล้วท่านก็ให้เราทำตรงนี้ใหม่ คืนสุขให้กับทุกข์ เนี่ยตอนนี้สุขอยู่ตรงไหนทุกข์อยู่ตรงไหน เราก็ต้อง มาเดินปัญญาตรงนี้ ปรากฏว่าพอเดินปัญญาไปแล้วเนี่ย สุขมันเกิดจาก อดีตทั้งนั้นเลย ทุกข์มันเกิดจากยังไม่ถึงแต่เราตะกายไปหา นะเมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านบอกให้คืนสุขให้กับทุกข์ เราไม่รู้จะคืนยังไง ก็เลยอยู่กับปัจจุบันซะ พออยู่กับปัจจุบันไม่ล้วงลงไปหาอดีต <coughs> ไม่ตะกายไปหาอนาคต ปรากฏว่าสุขทุกข์มัน นิ่มนวล มันชะลอแล้วมันอยู่เฉยๆได้ พอเราอยู่กับปัจจุบันคืออยู่ลมออก เห็นสุขทุกข์ไม่เห็นนะก็คือปัจจุบันไอ้ปัจจุบันเนี่ย เวทนาอะไรไม่มี เมื่อปัจจุบันเวทนาไม่มี ตัณหาก็เลยสงบ ใจก็เลยไม่ว้าวุ่น ก็คือ ตัวใจก็คือตัววิญญาณนั่นแหละ ไม่ว้าวุ่นลงขันธ์ทั้งห้าสงบนิ่งหมด เราก็อยู่กับความสงบนิ่ง ไปสักพักหนึ่ง เราจะเห็นความเข้าใจเริ่มลอยขึ้น โดยไม่ได้เอาขันธ์ห้ามาสักขันธ์หนึ่ง เมื่อใจมันลอยขึ้นไอ้ความเข้าใจลอยขึ้น ตรงที่ความเข้าใจลอยขึ้นมันต้องอยู่กับปัจจุบัน แล้วมีอิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออกอยู่ตลอดเวลา แผ่ว อยู่กับลมออกเป็นปัจจุบันลมออกเนี่ยก็ รวย ละเอียดเหมือนปุยนุ่นเนี่ย ได้อยู่ตรงนี้ได้ มันก็จะเห็น ความรู้หรือความเข้าใจลอยขึ้น มันก็เห็นระบบนิเวศ เมื่อระบบนิเวศเนี่ยมันก็หมุนอย่างเงี้ยเป็นวัฏจักรวัฏวน มาเนิ่นนานแล้ว ก็ยกตัวอย่างวัฏจักรวัฏวน เป็นตัวอย่างสักอันก็คือ กบกินยุงงูกินกบงูใหญ่กินงูเล็กกินกบ หมูกินงู คนกินหมู ยุงกัดคน มันก็เป็นวงจรวงกลม ไล่ลูกกันอย่างเงี้ย มันก็ไล่ลูกกันมา ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่ ก่อนมีพระพุทธเจ้าอีก เราก็เห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการทำงานของธรรมชาติธรรมดาของเขา หมุนวนอย่างนี้แหละ แล้วเราก็จะเห็น ระบบนิเวศของธรรมชาติ ว่าระบบนิเวศของธรรมชาติเนี่ย เขาทำงานเป็นทีม นะ ทุกอย่างมันรวมกันเป็นทีมหมด ไม่ว่าทีมฟุตบอล ใช่ไหมล่ะ ไม่ได้มองว่าตัวไหนเก่งกว่าใคร ถ้ามองตัวไหนเก่งกว่าใครทีม ฟุตบอลทีมนั้นก็ไปไม่รอด เราเพียงแต่ดูว่าทำงานเข้าขากัน ดีที่สุด ทีมนั้นก็จะพัฒนาไปได้ ถ้ามองว่า คนไหนดาวเด่น มันก็เลยแย่งกันไปเป็นศูนย์หน้ากันหมดแล้ว ไม่ทำหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆ ใช่ไหมความ วุ่นวายก็จะเกิดขึ้นทีมก็จะไม่ได้พัฒนา เมื่อจิตมันเห็นอย่างนี้ความเห็นอกเห็นใจก็จะเกิดขึ้น นะความเห็นอกใจคือบางคนก็อยู่ที่ตรงไม่ดัง อยู่ตำแหน่งที่ตรงดังแต่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเพื่อให้ทีมไปรอด ความเห็นอกเห็นใจทั้งทีมก็เกิดขึ้น คือเนี่ยเขาอดทนอยู่ตรงที่ไม่ดัง แต่ก็ทำหน้าที่ให้ดีเพื่อให้ทีมเนี่ยพัฒนาขึ้นไป ก็เราก็เลยเข้าใจอ๋อทั้งทีมเนี่ย ต้องมีความอดทนอดกลั้น และแบ่งปันภายในซึ่งกันและกัน เมตตาอัปปมัญญาระดับเป็นปัญญาตัวนี้ก็จะเกิดขึ้น เมตตาอันนี้ก็ไปทำให้อริยมรรคละเอียดเข้าไปอีก เมตตานี้เป็นปัญญามันเกิดขึ้น มันก็ทำให้อัตตานี่ หายไป อัตตาที่เกิดจากการเปรียบเทียบตัวนี้แหละ เห็นไหมมันไม่ได้มีขันธ์ห้านะอัตตาที่เกิดจากการเปรียบเทียบ ระดับอัตตามันก็เลยดับไปถึงสังขาร ละเอียด สังขารละเอียดมันก็เข้าสู่อวิชชา อันนี้คือการดับ รูปธรรม ของตัณหาขึ้นมา เพราะตัณหาแรกเราสงบระงับด้วยอุเบกขา เห็นไหม ระดับมันด้วยอุเบกขา ก็คือคืนสุขให้กับทุกข์ คืนใจให้กับตัณหา นิ่งๆหมด ก็คืออุเบกขา นะไอ้ตรงอุเบกขานี่คือ รูปธรรมนั่นเอง รูปธรรม แต่พอ เราเห็นว่า มันดับไปถึงอวิชชาแล้วรูปธรรม มันก็เบาหวิวแล้ว แต่ยังมี เศษเสี้ยวอยู่อีกนิดๆถ้าไม่สังเกตไม่รู้หรอกว่ามันยังมีอยู่ ของนามธรรมของสังขารที่ซ่อนอยู่ ไอ้นามธรรมของสังขาร ก็ แอบเปรียบเทียบโดยไม่ทันรู้ตัว ยังมีสังขารที่เป็นนามธรรมอยู่ พอเราเห็นกบกินยุงงูกินกบมันวิ่งไล่กันมาตั้งแต่อดีตกาลโน้นก่อนพระพุทธเจ้าถึงปัจจุบันนี้ยังไม่เลิกกันสักทีวิ่งไล่กัน เห็นแล้วรู้สึกไง
ก็ เห็นอกเห็นใจ เออเออสงสารด้วยเห็นอกเห็นใจด้วยไม่เหนื่อยเหรอ
เห็นแล้วท้อ
เออใช่
มันเบื่อ
ก็เกิดความเบื่อหน่ายไม่ยอมเลิกกันสักที ตายเกิดเกิดตายถูกกินแล้วตายไปมันเกิดใหม่ก็ออกมาไล่กันอีก เห็นแล้วท้อเห็นแล้วเบื่อหน่ายคลายกำหนัด เลิกไม่เลิกนะ ใจมันก็เลย ไม่แข่งด้วย ไม่วิ่งไล่ด้วย เริ่มเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ใช่ไหมมันก็เลยไปดับ ไอ้ตัว ตัณหาตัว นามธรรม
สังขารที่นามธรรม
ดับตรงไปข้างล่างเลย ที่เป็นนามธรรมของเก่าเราอยู่อุเบกขาไง อันนี้เป็นปัญญาไปดับ พอขึ้นมา จิตมันก็จะ อยู่ที่กบกินยุงกินกบแล้วพอดับตรง ตัณหาตรงนั้นเนี่ยไอ้ขันธ์ห้าก็ดับสนิทไปเลย แต่เวลาพอดับตัณหาได้เนี่ยขันธ์ห้าจะดับสนิทไปเลย มันขึ้นมาข้างบนมันก็จะเห็น ระบบนิเวศที่เป็นกบกินยุงงูกินกบ พอเห็นตรงนี้ มันก็ไม่เอาด้วยแล้ว เพราะตัณหามันดับมาหมดแล้ว มันก็ปล่อยหมดตรงนี้แหละมันก็เข้าไปสู่ สังขารละเอียดอีกที ด้วยนามธรรม มันเข้าสู่อวิชชาเลยดับสิ้นไม่เหลือเชื้อ ที่แรกเหลือเชื้อนามธรรมอยู่
ที่มันเป็น wording ว่า เมื่อเห็นแล้วก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดจิตก็หลุดพ้น
ตรงนี้ วิ่งไล่กันอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
ไม่เลิกกันสักที
เออ
ก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัด คลายกำหนัดเราไปลงไปคลายข้างล่างที่ตัณหา เบื่อหน่ายคลายกำหนัดจิตก็หลุดพ้น
มันออกไปเองอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องไปทำให้มัน
ใช่ เราแค่ดูเฉยๆไม่มีเราแล้วงั้นเข้าใจเฉยๆ
อืม
<coughs> ทุกอย่างมันทำงานของมันเอง แต่ส่วนใหญ่ที่เราค้างอยู่แล้วเราไม่รู้เนี่ย
อืม
เราดับ รูปของสังขารละเอียดแล้วเราไม่ได้ทำต่อ พอไม่ได้ทำต่อ นามของสังขารละเอียดที่มันคาใจอยู่เนี่ย มัน สร้างขึ้นมาใหม่ได้ หลวงตาเรียกว่าไอ้ผีดิบ
โอ้
<laughs> เนี่ยมันละเอียด ขนาดไม่มีขันธ์ห้าแล้ว
ค่ะ
มันยังมีรูปมีนามขึ้นมาอีกโอ้ยใครจะไปรู้เว้ย
ค่ะ ตัวอย่างที่เห็นวัฏจักรวัฏวนตรงนี้มันทำให้เราถึงได้เห็นว่ามันยังมีอะไรอยู่นะหลวงพ่อ
อืม
ที่ได้เห็นถึงความรู้สึกที่เห็นมันซ้ำๆแบบว่าตั้งแต่อดีตมาซึ่งมันก็วนกันอยู่อย่างนี้แหละระบบนิเวศเหมือนกัน
เออ เออ ใช่
ความรู้สึกมันถึงได้เกิดคำว่าแบบ แล้วก็มี เบื่อหน่ายคลายกำหนัดมาถูกที่ถูกเวลาพอดีเลย
เออ
ทำให้โยม
ได้ยอม <laughs> ยอมคลาย
ใช่ ค่ะ
เนี่ยมันจะเกิดขึ้นพอดีกับใครก็ตามวาสนาของเขา ในอยู่ที่ถูกที่ถูกทางถูกเวลา ก็ไม่ถูกมันก็ไม่ดับ แล้วยังไม่เข้าใจด้วยจะมาใช้ตรงไหน
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เพียงแค่ โดยสังเกตเป็นแบบนี้ แต่นี้ใครยัง หมกมุ่นอยู่ตรงไหน ที่ไม่ปล่อย ก็แสดงว่าตรงนั้นแหละยังติดอยู่ ก็ไปดับตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้เป็นแนวทางอย่างนี้แบบนี้
ค่ะ
ใครจะไปรู้นะระวังขันธ์ห้าทั้งตัณหา วางด้วย อุเบกขาเฉยๆเนี่ย
ใช่
แปลว่า เราเอา อะไร เอาเสือเอาสิง
ขึ้นไปด้วย
เสือสิงให้มันนอนเฉยๆยังไม่จัดการกับมัน
ค่ะ
เพราะเราแค่อุเบกขาให้มันนอนเฉยๆ
ค่ะ
แล้วทำความเข้าใจเดินปัญญาไป ได้เดินปัญญาไปแล้วเราได้อาวุธมาแล้วไม่กลับลงมาจัดการกับมัน
ค่ะ
มันตื่นเมื่อไหร่ก็เกิดเรื่อง
แม่ชีจิตอยู่ตรงนี้นาน มันสบายแล้วมันไงต่อ มันก็ยังยุกยิกยุกยิกอยู่นะ เพราะเราไม่เข้าใจตรงนี้
ต้องเข้าใจข้างบน แล้วเอาปัญญาขึ้นข้างบนเป็นอาวุธ ลงมาประหารข้างล่าง โอ้ทำไมมันเป็นแบบนี้
แล้วพอเวลาเห็นวัฏจักรวัฏยุคบน มันเป็นผู้ดูไปเองนะมันไม่ได้มันเห็นวงนี้แล้วอะมันไม่ได้มาอยู่ในนี้เลย มันก็ออกไป
มันลงมาดับเลยอะตอนนั้น
ใช่ เหมือนเป็นอัตโนมัติออกไปเองโดยที่ไม่ต้องมันไหลออกไปเองจากการที่เราได้เห็นค่ะหลวงพ่อ
มันไหลออกไปด้วยความเข้าใจ
อ๋อ
เมื่อก่อนหลวงพ่อถามว่าเป็นยังไง แม่ชี ก็ตอบว่าสบายสบายอยู่เลยทุกครั้งที่มันยังมีเหนือสบายขึ้นไปอีก เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
แต่ตรงเนี้ยที่เราเดินจิตเมื่อคืนนี้ก็ ลงมาดับตัณหา ด้วย เบื่อหน่ายคลายกำหนัดซะก่อน แล้วถึงจะเห็น ระบบ นิเวศก็ได้ เพื่อไปดับ สังขารละเอียดอีกที แล้วลองเดินจิตดูสิ ว่าอะไรที่มันเกลี้ยงกว่ากัน แต่มันก็เกลี้ยงทั้งสองอันแหละ
ค่ะ
แต่รวมความแล้วต้องดับทั้งสองอัน
ค่ะ
<laughs> แต่ถ้าไม่เดินระบบนิเวศก่อนก็จะไม่เข้าใจกบกินยุงงูกินกบ <laughs> มันต้องไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
<laughs> ฉะนั้น อย่าว่าอะไรก่อนอะไรหลังหรือว่าแล้วแต่ ดวงจิตของแต่ละดวง
ค่ะ เพราะสำหรับที่หลวงพ่อสอนมาพอเห็นระบบนิเวศที่ตอนแรกเหมือนทีมฟุตบอล ในความรู้สึกหนูอ่ะพอเหมือนแบบ member ทุกคนเหมือนมีคุณค่าตรงนั้นมันเหมือนทำให้เรา
ดับสังขารละเอียด
เห็นสังขารละเอียดในการเปรียบเทียบ ที่เป็น
ก็คือไปดับสังขารละเอียดเป็น
รูปธรรม
รูปธรรมก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ยัง สบายสบายยิ้มยิ้ม
เออเออ
เอ้ยยังมีอีกตัว <laughs> มาดู
เออ
ก็มาสำรวจไอ้ตัวนี้มันมาจากไหน
ค่ะ
อ๋อไอ้ตรงความรู้สึก ที่เป็นรูปเป็นนามธรรมอะ
ค่ะ
ที่ตรงตัณหาเราแค่ระงับมันไว้ยังไม่ได้ฆ่ามัน
ค่ะ เออ เพราะตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามีแต่พอแบบเหมือนเห็นว่าเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเนี่ยเฮ้ยอะไรมันเหมือนมันแบบเหมือนมันแบบสบายกว่าอะไรว่าหลุดไปอะไรเงี้ยเออ
ใช่
ใช่ไหมคะ
อะไรมันหลุดไปเราก็รู้เอ้ยเป็น
เออ
สังขารละเอียดทางนามธรรม
เออค่ะ
ก็ไปดูมันอยู่ตรงไหนที่มันค้างในใจเราอยู่ตรงตัณหา
ค่ะ คำพูดที่บอกว่าเบื่อหน่ายคลายกำหนัดกำหนัดจิตก็หลุดพ้นมันแบบรืดออกไปแบบเหมือน
ไม่มีอะไรเหลือ
เอออย่างนั้นเลยนะหลวงพ่ออืม
พระทุกคำสอนตรงนี้กินใจเรา
อืม
กินใจของผู้ปฏิบัติ
ค่ะ
ที่ศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า
อ๋อ
วรรคเนี้ยกินใจสะดุดใจทุกสำหรับผู้ที่ศรัทธาต่อท่าน
ค่ะ
มันเหมือนกับ เป็นลายแทง
อ๋อ
ที่พาเข้าสู่มรรคผลนิพพาน
ค่ะอืม
เพราะคำตรัสของท่านเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเราปฏิบัติมายังไม่เห็นเจอตรงเบื่อหน่ายเลย
เออ
เราก็จะแสดงว่ายังไม่หมดนี่นะ
ค่ะค่ะ
และคำสอนของท่านทุกวรรคทุกตอน
ค่ะ
จะต้องเอามาต่อกันได้และเราต้องสัมผัสได้ทุกวรรคทุกตอนด้วย
ค่ะใช่
ถ้าไม่สัมผัสตอนไหนก็ตามนั้นเราค้างอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่คำมันจะมาทีละคำจากใจแบบความรู้สึกที่เราเห็นใช่ไหมหลวงพ่อ
ใจลึกๆใจที่เราบันทึกไว้มาจากศรัทธาต่อพระพุทธองค์
อืม
อันนี้พวกที่จะติดคือ เดินตามธรรมที่ครูบาอาจารย์สอนแล้วไปติดอยู่กับธรรมของครูบาอาจารย์ทั้งหมด ไม่เอาธรรมของพระพุทธองค์มาเป็นตัวลีด ก็จะติดกันหมด
อืม อืม
ไปไม่ถึง
อืม
เพราะบารมีของครูบาอาจารย์ ไม่ถึงพระพุทธเจ้าตรงนี้แหละ
ที่หนูได้ส่งอารมณ์เมื่อวานหลวงพ่อที่เห็นที่หลวงพ่อยกตัวอย่างกบกินยุง จนกระทั่งเหมือนเราคนโดนยุงกัดอีกทีนึง แล้วก็ตอนที่ไปเดินจงกรมมันเห็นแบบระบบอย่างเงี้ยมันกว้างที่เป็นเหมือนระบบเหมือนสังสารวัฏ
เป็นอย่างนี้ไปหมด
ใช่แล้วก็พอเห็นอย่างเงี้ยความรู้สึกเบื่อหน่าย คลายกำหนัดมันออกมาจริงๆเพราะเราเห็นเหมือนการเวียนว่ายตายเกิดที่เป็นระบบนิเวศที่ขนาดใหญ่ มันก็เลยทำให้เราเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายแบบคลายกำหนัดคำว่าจิตหลุดพ้นน่ะมันเหมือนหลุดออกจากระบบสังสารวัฏจริงๆ เขาบอกโอ้ยคำสอนของพระพุทธองค์พอมาเหมือนถูกที่ถูกทางถูกเวลา
ไม่ใช่
มันไม่ต้องทำอะไรนะด้วยศรัทธาที่มันเป็นความเข้าใจไหลออกไปเลย โอ้โห
ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราจะ หารายละเอียด ก็คือตอนที่เราเห็น ระบบนิเวศทีมฟุตบอลหรืออะไรก็ตาม เราเกิดความเห็นอกเห็นใจ เมื่อเกิดความเห็นอกเห็นใจ กับระบบนิเวศเนี่ย ทำให้เมตตาอัปปมาณญาเรา ละเอียดขึ้นไป เมื่อเมตตาอัปปมาณญาละเอียดขึ้นไป เราก็เลยเกิดอุทานมาว่า ไอ้กบกินยุงมันไล่กันอยู่ได้
อืม
เพราะจิตมาละเอียดเมตตามาละเอียดแล้ว ก็เลยมองเป็นเมตตาว่า กบกินยุงงูกินกบ งูใหญ่ไล่กันอยู่ได้ตั้งแต่ก่อนมีพระพุทธเจ้าถึงมา ไม่เบื่อกันสักที
อืม
เฮ้ยดูแล้วเบื่อหน่ายคลายกำหนัดมันถึงมาเกิดขึ้น
อ๋อ
ก็คือเมตตาอัปปมาณญาที่ละเอียดสุดนั่นแหละ
ค่ะ
มันเข้ามาทำให้ไอ้จิตไอ้ตัว อะไรเรียกความรู้หรือความเข้าใจตรงนี้
ค่ะ
มันเริ่มเบื่อหน่าย
อืม
เบื่อหน่ายคลายกำหนัด ไม่รู้ว่าอะไรก่อนอะไรหลังแต่ทุกอย่างมันช่วยกันผสมลงกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็สรุปแล้วต้องเบื่อหน่ายคลายกำหนัด
ค่ะ
<laughs> เลยงงๆไอ้งานนี้ตกลง ดับสังขารละเอียดสองที
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งรูปทั้งนาม
ค่ะ
และต้องดับตัณหาด้วย
ใช่
แต่ตัณหามันดับเอง
ค่ะ
เมื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดตัณหาก็เลยดับ หมดแล้ว
ก็ได้ค่ะ
<laughs> นะเจ้า